สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักของ Kru Geng ทุกๆคน และวันนี้ก็กลับมาพบกับ Kru Geng ในห้องเรียน เรียนสนุกลุกนั่งสบาย สไตล์ Kru Geng ค่ะ แล้ววันนี้ Kru Geng ก็จะพานักศึกษาทุกๆคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพและประเภทของอาชีพในวิชาทักษะในการพัฒนาอาชีพ สาระการประกอบอาชีพ รหัสวิชา อช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องราว และเนื้อหาจะเป็นยังไง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนั้น Kru Geng อยากจะให้นักศึกษาทุกๆคนมาทำความเข้าใจพร้อมๆกัน เกี่ยวกับมาตรฐานการเรียนรู้ว่าเมื่อนักศึกษาได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพและประเภทอาชีพไปแล้วนั้น จะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ ความหมายของอาชีพ และลักษณะอาชีพที่สำคัญของคนไทย อีกทั้งผลการเรียนรู้ที่คาดหวังก็คือ นักศึกษาบอกความหมายของอาชีพ และลักษณะอาชีพที่สำคัญของคนไทยได้นั่นเอง นักศึกษาของ Kru Geng พร้อมกันหรือยังคะ ที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายและประเภทของอาชีพ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Kru Geng คะ อาชีพหมายถึงอะไรเหรอคะ อาชีพหมายถึงการทำกิจกรรม การทำงาน การประกอบการที่ไม่เป็นโทษต่อสังคม และมีรายได้ตอบแทน โดยอาศัยแรงงาน ความรู้ ทักษะ อุปกรณ์ เครื่องมือ วิธีการที่แตกต่างกันไป แล้วความสำคัญของการพัฒนาอาชีพมีผลต่อด้านใดบ้างคะ Kru Geng สำหรับความสำคัญของการพัฒนาอาชีพมีผลต่อด้านใดที่สำคัญบ้างใช่ไหมคะ ด้านที่หนึ่งค่ะ เรื่องของด้านเศรษฐกิจ เมื่อมีการแข่งขันทางด้านธุรกิจในตลาดที่สูงขึ้น การพัฒนาอาชีพจึงมีความจำเป็นที่จะส่งผลต่อการพัฒนาสินค้า หรือบริการที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนั้นๆเข้าสู่ตลาดและเป็นที่ยอมรับของตลาดได้ ด้านที่สอง ด้านสังคม เมื่อมีการพัฒนาอาชีพจนส่งผลให้เกิดเศรษฐกิจที่ดี ก็จะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคนในสังคมที่ดีขึ้น สามารถที่จะประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ต่อไปค่ะ และด้านที่สาม ด้านการศึกษา เมื่อเศรษฐกิจดี ประชากรมีรายได้เพิ่มขึ้น ความเป็นอยู่ของคนไทยในสังคมดีขึ้นมีความสุขก็จะส่งผลต่อการพัฒนาด้านการศึกษาของเยาวชนในประเทศนั่นเองค่ะ Kru Geng คะ แล้วเราประกอบอาชีพไปเพื่อใครกันบ้างหรอคะ อื เราประกอบอาชีพไปเพื่อใครเหรอคะ อันดับแรกเลยก็คือเพื่อตนเองค่ะ ต่อมาก็เพื่อครอบครัว และลำดับสุดท้ายก็คือเพื่อประเทศชาติที่เรารัก แล้วก็ที่เราอาศัยอยู่ณปัจจุบันค่ะ ครูเก้งคะ หนูอยากรู้ว่าประเภทของอาชีพแบ่งเป็นกี่ประเภทแล้วมีอะไรบ้างคะ อืมสำหรับประเภทของอาชีพเราแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง แบ่งตามเนื้อหา สอง แบ่งตามลักษณะอาชีพค่ะสำหรับการแบ่งอาชีพตามเนื้อหาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง อาชีพเกษตรกร สอง อาชีพอุตสาหกรรม สาม อาชีพพาณิชยกรรม สี่ อาชีพคหกรรมค่ะ และการแบ่งอาชีพตามลักษณะของอาชีพก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง อาชีพรับราชการ สอง อาชีพรับจ้าง และ สาม อาชีพอิสระยังไงล่ะคะ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครูเก้งพอจะ ยกตัวอย่างอาชีพแต่ละประเภทให้พวกเราทราบได้ไหมคะว่าอาชีพที่แบ่งตามลักษณะของอาชีพกับแบ่งตามเนื้อหาของอาชีพมีอะไรบ้าง <laughs> เออครูเก้งก็อยากบอกนะคะ แต่ว่า นี่แหละค่ะคืองานของพวกหนูทุกๆคนที่จะต้องไปหาข้อมูลมาให้ครูเก้งว่าอาชีพที่แบ่งตามเนื้อหาของอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพอุตสาหกรรม อาชีพพาณิชยกรรม อาชีพคหกรรม อาชีพรับราชการ อาชีพรับจ้าง หรือว่าอาชีพอิสระเนี่ยมันมีชื่ออาชีพว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวครูเก้งจะมอบหมายงานให้นักศึกษาทุกคนได้ทำกันอย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินบันเทิงใจกันไปเลยนะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับอาชีพและประเภทของอาชีพที่ครูเก้งนำมาฝากให้กับนักศึกษาทุกๆคนได้มาทำความเข้าใจแล้วก็มาเรียนรู้กันในคลิปวิดีโอสั้นๆนี้กันนะคะ หลังจากที่พวกเราได้ทำการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกันอย่างดีแล้ว ครูเก้งก็อยากให้นักศึกษาทุกๆคนนะคะ เข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพและประเภทของอาชีพกัน แล้วหลังจากนั้นอย่าลืมทำแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพแล้วก็ประเภทของอาชีพในวันนี้กันด้วยสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถติดต่อกับครูเก้งได้ตามช่องทางที่ครูเก้งโพสต์ให้บนหน้าจอที่นักศึกษาเห็นตอนนี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับห้องเรียนเรียนสนุกลุกนั่งสบาย สไตล์ครูเก้งค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในเรื่องต่อๆไป ติดตามรับชมกันเป็นกำลังใจให้กันไปยาวๆนานๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ